สวัสดีครับหลงสุรินทร์พามาเที่ยวกันที่หอการค้าแฟร์ เทศกาลอาหารและบอลลูนนานาชาติ งานนี้มีสินค้าราคาถูก อาหารอร่อยสวนสนุกสำหรับเด็กๆ รวมถึงร้านดังจากตตนะครับ ไฮไลท์ที่สำคัญเลยการโชว์บอลลูนนะครับ ที่โชว์ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ฟรีๆ เข้าไปสัมผัสกันได้นะครับ งานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม ที่สวนใหม่ หรือสวนเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ